คือประชาชนที่ต้องตายไปในสมัยที่คุณบริหารราชการแผ่นดินบริหารเหตุการณ์อยู่
วันนี้ในประเทศไทยในท่านบริหารราชการแผ่นดินยังไงไม่รู้หนี้นอกระบบเฟื่องฟูการพนันรุ่งเรือง
นี่ที่ผมอดเมื่อวานก็ไม่เรียกว่าจนที่แม่ผมมาขอผ่อนผันค่าเทอมก็ไม่เรียกว่าจนผมจนต่อเมื่อข้าราชการเขาเซ็นว่าผมจนใช่ไหมครับ
วันนี้พี่น้องประชาชนต่างพูดกันว่ายุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเป็นยุคสิ้นเนื้อประดาตัว
พี่น้องคนจนที่จนจริงๆไม่มีแม้กระทั่งสมาร์ทโฟนที่จะไปเข้าเราไม่ทิ้งกันไม่มีแม้กระทั่งจะไปเข้าแอปคนละครึ่งเขาไม่มีสักครึ่งเลยที่ได้รับจากรัฐบาล สับสนวุ่นวายในเรื่องของการข่าวของทางภาครัฐบาลมากชาวบ้านก็ยังไม่มั่นใจว่าจะต้องฟังใครตัวสบคเองตัวกทมเองก็ คนละทิศคนละทาง ตอนนี้ที่มันระบาดไปเนี่ยมันไปในวงกว้างแล้วรัฐบาลเนี่ยก็ไม่ได้ออกมาประกาศชัดเจนเนื่องจากว่ากลัวว่าความผิดนั้นจะย้อนกลับมาที่ตัวเองหรืออย่างไรก็เลยไม่ได้ประกาศชัดเจน เรายังคงยืนยันที่เราเรียกร้องการประชุมสภาก็ดีนั่นคือหนึ่งทิศทางที่เราสามารถจะส่งเสียงส่งสัญญาณไปยังภาครัฐสุดท้ายโอเคมีการงดเราก็หาช่องทางอื่นอันนี้เราทำทุกอย่างเพื่อส่งสัญญาณไป เราบอกว่าวันนี้เนี่ยเราเป็นผู้แทนประชาชน เราเนี่ยนำความหวังความฝันความปลอดภัยความคิด ความรู้สึกของประชาชนเนี่ยประมาณ 200,000 คนต่อเขตพื้นที่นะเราต้องนำความรู้สึกของเขามาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจ ถ้าเกิดสังเกตดีๆพอเกิดเหตุการณ์โควิดรอบ2ปุ๊บ ประกาศปิดเลยทั้งๆที่ยังกระทบแค่ไม่กี่วันนะคือเกิดเหตุการณ์เนี่ยเขาต้องทำสองอย่างให้ไปต่อได้ 1 เอาชีวิตไปต่อให้ได้ 2 เอาธุรกิจไปต่อให้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยประชาชนต้องชั่งน้ำหนักความเสี่ยงด้วยตัวเอง มาตรการเยียวยาต่างๆไม่ว่าจะเป็นพรก.เงินกู้ต่างๆที่อนุมัติมาซอฟท์โลนให้กับ SME สุดท้ายมันก็ได้แบบ SME Big Big อ่ะ แต่ Micro SME ก็ไม่ได้ อันนี้เนี่ยแก้ไขง่ายนิดเดียวพรก.เงินกู้ของคุณเนี่ยที่คุณเขียนมาให้ SME แล้วมันติดล็อกเนี่ย แก้ไขซะเราเนี่ยมีการร่างพระราชบัญญัติแก้ไขพรก.เงินกู้ตัว500,000 ล้านซอฟต์โลนตัวนี้เรียบร้อยแล้ว กระบวนการต่างๆเนี่ยมันช้าสิ่งที่เราทำก็คือว่าถ้าเกิดเราได้ถ่ายทอดออกไปสู่สาธารณะทำให้หน่วยงานภาครัฐจุดนั้นๆเนี่ยเขาสามารถรับเรื่องตรงนี้ไปแล้วก็ไปทำได้เลยไปแก้ไขได้เลยไปช่วยได้เลยอันนี้มันอาจจะเร็วกว่าหลายๆคนก็จะมองว่า ตอนนี้มันต้องร่วมมือกันกับรัฐบาลนะต้องเชื่อฟังรัฐบาลนะเนื่องจากอยู่ในสถานการณ์วิกฤตโอเคเราไม่เคยโจมตีให้เสียหายในการบริหารราชการแผ่นดินเลยหมายถึงว่าหยุดบริหารราชการแผ่นดินลาออกไปณเวลานี้เลยในช่วงสถานการณ์วิกฤตไม่ใช่วันก่อนผมไป ดีเบตกันในเรื่องของมาตรการต่างๆผ่านช่องหนึ่งแล้วก็มีตัวแทนของทางรัฐบาลมาผมก็พูดอย่างเงี้ยเขาก็รับฟังนะเขาก็บอกโอเคจริงๆถ้าเกิดส่วนตัวเขาเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเขาจะไม่โกรธฝ่ายค้านเลยเพราะว่าณเวลานี้ก็ควรจะรับฟัง ความเห็นของประชาชนของฝ่ายค้านจริงๆเนื่องจากเราก็รับเสียงจากประชาชนมาคุณเป็นนายกรัฐมนตรีของคนทุกคนเนี่ย คุณไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีของกลุ่มคนที่รักคุณเท่านั้นเพราะฉะนั้นคุณก็ควรจะรับฟังแล้วก็ไปแก้ไขด้วย ประชาชนไม่สามารถฟังคำว่าเงินมีและอิ่มท้องได้นะ ประชาชนไม่สามารถอิ่มได้ด้วยในมติครม.ที่ออกมาแล้วอีกเดือน2เดือนถึงจะปฏิบัตินะ วันนี้เขาต้องการเลยว่า 1 หนี้สินที่เขาจะต้องทำงานมาเพื่อจ่ายออกไปหรือค่าเช่าค่า แผงที่เขาต้องทำงานเพื่อจ่ายออกไปอันเนี้ย รัฐมีหน้าที่ที่จะไปเคลียร์กับภาคธุรกิจเอกชน วันนี้โอเคคุณบอกว่าโอ้เอกชนจะไปห้ามเขาได้ยังไงแต่คุณเป็นรัฐ เพราะฉะนั้นการประกอบอาชีพใดในรัฐเนี้ยมันซึ่งมีทั้งบวกและลบอยู่ในพื้นที่เดียวกันมีหลายอาชีพเลยที่ได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำในช่วงโรคระบาดอันนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะในเวลาเดียวกันเนี่ยอันไหนที่มันกำลังรุ่งมากๆธุรกิจที่กำลังรุ่งมากๆมันก็มีกำลังเกิดธุรกิจที่มันกำลังร่วงมากๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณจะ balance ยังไง ธุรกิจพวกนี้ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำคุณเข้าไปดูแลเก็บภาษีนู่นนี่นั่นเนื่องจากสถานการณ์เนี้ยเป็นสถานการณ์โควิดพรกฉุกเฉินที่คุณออกมาเป็นพร ควบคุมโรคระบาดเนี่ยคุณก็ต้องเขียนออกมาด้วยว่าไม่ได้ว่าคุณไปจำกัดสิทธิประชาชนอย่างเดียวแต่คุณไม่จำกัดสิทธิ์ของนายทุนเลยแต่พอเราบอกว่าธุรกิจฝั่งร่วงเนี่ยคุณต้องดูแลนะคุณบอกโอ้ย พูดไม่ได้หรอกเขาเป็นเอกชนจะไปห้ามเขาได้ยังไงจะไปสั่งเขาได้ยังไงแต่นั่นก็เอกชนเหมือนกัน ผมประเมินด้วยตัวเองนะเนื่องจากว่ากลุ่มคนที่ลายล้อมหัวหน้ารัฐอยู่ตอนนี้หมายถึงว่าลายล้อมพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นทีมที่ปรึกษาก็ดีเป็นคณะทำงานก็ดีเป็นกลุ่มคนเพียงกลุ่มเดียวที่เป็นภาคธุรกิจเดียวกันทั้งหมดอันนี้เนี่ยมันก็เลยขาดมิติต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคเรื่องนี้ไม่มีปัญหาคุณเปิดสภาคุณจะได้ตัวแทนของคนเกือบ70ล้านคนนั่นก็คือสสเขาอยู่กันในสภาเขาจะไปมอบทัศนคติของคนแต่ละกลุ่มว่าตอนนี้เขาเดือดร้อนกันยังไง ผมเป็นสสสมัยแรก ตอนนี้ผมเพิ่งเคยจะทำหน้าที่ตัวแทนประชาชนผ่านไปเกือบ2ปีมีนาคมเนี่ยครบ2ปีแล้ว นี่ผมยังไม่ลืมความเป็นประชาชนว่าเมื่อครั้งที่ผมไม่ได้เป็นตัวแทนเนี่ยผมเป็นประชาชนเนี่ยผมรู้สึกยังไงและผมอยากจะบอกเขายังไงแต่ผมบอกเขาไม่ได้ผมก็เอาความรู้สึกนึกคิดของความเป็นประชาชนที่เรายังไม่ลืมเนี่ยผมเนี่ยพูดมาหลายเวทีมากว่าผู้แทนประชาชนไม่ต้องเป็นนาน10ปี20ปีไอ้อย่างนั้นลืมความเป็นประชาชนหมดแล้ว ด้วยตัวผมเองผมก็พูดรอบหน้าไม่ต้องส่งผมก็ได้รอบหน้าไม่ต้องเลือกผมก็ได้แต่วันนี้ผมการันตียืนยันเลยเนี่ยเกือบ2ปีแล้วที่ผ่านความเป็นผู้แทนมาผมยังไม่ลืมความเป็นประชาชนสมัยที่ผมเป็นประชาชนคนธรรมดาแล้วนั่งมองสภาอยู่มันไม่ได้พูดเรื่องอะไรที่ประชาชนกำลังเจ็บอยู่จริงๆประชาชนกำลังทรุดตัวอยู่จริงๆประชาชนกำลังเผชิญอยู่จริงๆไม่มีแต่เป็นการพูดถึงผลประโยชน์เป็นการพูดถึงต่างตอบแทนว่าเขตเราจะต้องเอาถนนเข้ามาเขตเราต้องเอาสะพานเข้ามาเขตเราต้องเอาโรงพยาบาลเข้ามาเอาโรงเรียนเข้ามาเอานู่นนี่นั่นเข้ามาเอามากองไว้กองไว้กองไว้สุดท้ายมันเกิดโรงเรียนร้างเต็มไปหมดมันเกิดสะพานร้างเต็มไปหมดมันเกิดศูนย์ราชการร้างเต็มไปหมดเพราะมันไม่ได้เป็นความต้องการของประชาชนจริงๆแต่เขาต้องการสิ่งปลูกสร้างเพื่อให้มีการขยับเขยื้อนเรื่องของเม็ดเงินในพื้นที่เท่านั้นเองอะ กฎกติกาปัจจุบันเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขของ พวกใครพวกมันฝ่ายใครฝ่ายมันพอมีกฎหมายต่างๆที่ออกมากับติดล็อกด้วยเรื่องของเอ๊ะพวกใครไอ้นี่ของใครไอ้นี่กฎหมายฝ่ายค้านไอ้นี่กฎหมายฝ่ายรัฐบาลไอ้นี่กฎหมายพรรคที่ฉันรักอันนี้กฎหมายพรรคที่ฉันชอบมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นมันเลยพอเราเข้ามาอยู่ในเนี้ยอำนาจสองฝ่ายเนี้ยมันเลยลักลั่นกันอยู่ว่าสุดท้ายแล้วกฎหมายต่างๆที่ออกมาใช้บังคับใช้เขาก็ไม่ได้ออกตราเป็นพระราชบัญญัติไม่ได้สนใจฝ่ายนิติบัญญัติอยากทำอะไรก็ออกพลก.อยากทำอะไรก็ออกพลก.ออกมาแล้วก็บังคับประชาชนโดยไม่ฟังเสียงสภานี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นหน้าใหม่เลย ครึ่งหนึ่งแต่ใน250คนที่เป็นสสหน้าใหม่กลับเป็นอีกครึ่งครึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นทายาทครึ่งหนึ่งเป็นลูกหลานนักการเมืองครึ่งหนึ่งเป็น คนที่ทำงานอยู่ในแวดวงการเมืองอยู่แล้วและสลับสับเปลี่ยนเข้ามาเล่นเองอีกครึ่งหนึ่งเป็นคนโนเนมชาวบ้านนู่นนี่นั่นเลยอันนี้เนี่ยเรามองว่าโอเครัฐธรรมนูญอันนี้เปิดโอกาสมาหรือไม่มันมองได้2มิติ มิติที่1คือรัฐธรรมนูญนี้เพิ่งจะมาบังคับใช้ในการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 ซึ่งมันไม่ได้มีการเลือกตั้งมาตั้งแต่ปี 2557 ที่มีการยึดอำนาจเพราะฉะนั้นเนี่ยคนตั้งแต่สมัย 57 เป็นต้นมาจนถึง 62 เนี่ยมันมีนักการเมืองที่เปลี่ยนผ่านไปก็คือหมายถึงว่าไม่ได้เล่นการเมืองแล้วมันก็ทำให้เกิดหน้าใหม่ๆขึ้นมาที่เป็นส่งต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้จุดตรงเนี้ยมันทำให้เกิดนักการเมืองหน้าใหม่ๆเกิดขึ้น หน้าใหม่แบบทายาทศูนย์ก็มีนะ <laughs> ขนาดที่เข้ามาแล้วครึ่งทางแล้วเป็นติดคดีต้องถูกเขาเรียกอะไรนะโดนหมายจับพ้นสภาพพ้นสมาชิกภาพไปก็สามารถส่งไม้ต่อให้กับลูกชายได้ทันที ไอ้อย่างเงี้ยนี่แล้วมันโดน60 ถ้านับตัวผมเป็น center ศูนย์กลางแล้วก็นับเครือญาติของผมออกไปอีก5ช่วงเนี่ยไม่มีเฉียวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอบต. หรือนายกเทศมนตรีสทงสทอะไรไม่มีเฉียวเลย ตั้งชื่อพรรคกับธนาธรซึ่งยังไม่มีคำว่าอนาคตใหม่ ผมก็ ชอบการเมืองแต่ไม่เคยสมัครสมาชิกพรรคไหนเลยนะ แล้วทุกพรรคการเมืองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม่เอ่ยชื่อพรรคเลยกันเพราะว่าแต่ว่าผมเคยฟังมาหลายที่เขาจะหาเสียงด้วยว่าพรรคเนี่ยเป็นพรรคของทุกคนอันนี้เหมือนกันหมดทุกพรรคนะพรรคเป็นพรรคของมวลชนทุกคนเป็นเจ้าของพรรคนู่นนี่นั่นอันนี้เขาหาเสียงเหมือนกันหมดเลยผมก็ซึมซับไปโอเคนู่นนี่นั่นอาจจะเห็นพรรคนู่นดีพรรคนี้ดี แต่พรรคนี้เริ่มต้นจากตั้งชื่อพรรค ผมก็เลยเอะใจว่าเฮ้ย ไอ้นี่เป็นเจ้าของจริงเว้ยถ้าเกิดเขาเลือกชื่อที่เราตั้งเนี่ยก็เลยลองเขียนส่งไป ช่วงเดือนตุลาคมเปิดรับสมัครสมาชิกพรรค นี้ก่อนผมก็มองแล้วจะไปสมัครดีไหมเรายังไม่เคยสมัครเลยตอนนั้นนะอายุ 27 อายุ 27 ทำงานอยู่นู่นช่วงประมาณต้นเดือนตุลาคุณธนาธรออกรายการผมถ้าจำไม่ผิดน่าจะช่อง 3 ผมก็เปิดดูเสร็จปุ๊บ คุณธนาธรพูดมาคำหนึ่งบอกว่า ผมต่อสู้ด้วยนะแล้วก็บอก keyword หลัก keyword หนึ่งผมกำลังจะเดินเข้าห้องน้ำพอดีเลย คนจนไม่จำเป็นต้องประจานตนเองเพื่อรับสิทธิ์วันนี้ผมมาต่อสู้ส่วนตัวผมเนี่ยผมฟังคำนี้เสร็จผมต้องถอยออกจากห้องน้ำแล้วมาดูว่าใครเป็นคนพูดไม่รู้จักธนาธรมาก่อนแล้วก็กลับ มาฟังเพราะว่าคำพูดนี้สมัยก่อนที่ผมกำลังเรียนอยู่ผมคิดอยู่ตัวเองกับตัวเองตลอดว่าทำไมมันต้องไปประจานตนเองมันต้องไปบอกเพื่อนหน้าห้องมันต้องไปคือผม ขึ้นมาเรียนจากจังหวัดนครศรีธรรมราชขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพมหานครคุณพ่อเสียชีวิตงั้นคุณแม่ทำงานคนเดียว ก็เลยต้องเข้าสู่กระบวนการเงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาก็คือกยศ.
แต่พอการกู้ยืมของผมเนี่ยผมไม่รู้จักใคร ในที่นี่เขาก็บอกว่าให้ครูที่โรงเรียนเก่าเนี่ยเซ็นรับรองความจนไม่เกี่ยวกับค้ำประกันนะครับผมเอาโรงเรียนเก่าอยู่นครมันก็มีค่าใช้จ่ายที่ต้องเดินทางไปอีกกลับมาอีกเขาบอกไม่มีญาติพี่น้องเลยเหรอมันก็ตีกันไปตีกันมาวนไปวนมาก็ไม่ได้กู้ มันก็เลยเกิดการเจ็บช้ำว่าเวลาจะถึงเวลาสอบเนี่ยครูก็จะมาเรียกหน้าห้อง เด็กชายณัฐชานายณัฐชายังไม่จ่ายค่าเทอมผมก็เลยคุยกับครูที่เขารับ เงินติดต่อเรื่องเงินกู้นะผมบอกว่า นี่ที่ผมอดเมื่อวานก็ไม่เรียกว่าจนที่แม่ผมมาขอผ่อนผันค่าเทอมก็ไม่เรียกว่าจนผมจนต่อเมื่อข้าราชการเขาเซ็นว่าผมจนใช่ไหมครับ มันต้องขนาดนี้เลยใช่ไหมครับ แล้วเราก็เจ็บช้ำตรงนั้นมาตลอดนะเราก็เรียนต่อไปเพราะเราพูดอะไรไม่ได้เราตะโกนออกไปกว่านี้ไปก็ไม่ได้ทำให้คนทั้งเมืองได้ยินไม่ทำให้คนทั้งประเทศได้ยินเพราะเสียงเรามีแค่นี้แต่มีคนพูดเรื่องนี้ ผมกำลังจะเดินเข้าห้องน้ำแล้วก็ต้องเดินถอยหลังออกมาดูจอทีวีเลยว่าใครแล้วไม่รู้จักด้วยธนาธรเนี่ยดูหน้าตาแล้วก็ทำไมเขาพูดพอ จบคลิปข่าวอันนั้นไปผมก็ไป search ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจโอ้โหนี่คนรวยนี่หว่าคนมีเงินเนี่ยทำไมเขาพูดคำแบบนี้ทำไมเขารู้สึกถึงสิ่งที่เราเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจอ่ะมีกำหนดการกลับมากรุงเทพเนี่ยประมาณวันที่10ก็เลยกลับก่อนบินกลับมาวันที่6เลยถึงตอนเช้าไปที่ตึกไทยซัมมิตตอน7ไปถึง7โมงเช้าเลย นี่คือวันเปิดรับสมัครสมาชิกวันแรกผมไปรอหน้าประตูเลยว่าผมจะมาสมัครสมาชิกพรรค แล้วก็สมัครสมาชิก 2,000 บาทสมาชิกพรรคตลอดชีพเป็นสมาชิกพรรคไม่ได้เพราะหวังจะมาลงการเมืองเพราะหวังแต่เป็นสมาชิกพรรคเพราะจะขอบคุณไอ้คำพูดวันนั้นที่เขาได้พูดออกทีวีอ่ะ 2,000 บาทนี่ถือว่าคำขอบคุณนะผมมาสมัครสมาชิกพรรคไว้ เดือนพฤศจิกา ก็เปิดแคมเปญรับสมัคร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในนามพรรคอนาคตใหม่ น่าสนใจไม่เคยเห็นที่ไหนเขารับสมัครแบบนี้เพราะฉะนั้นเขารับสมัครเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้คิดอะไรนะเนื่องจากว่าผมเนี่ยมี กำแพงในใจ1ต้องมีอายุเยอะกว่านี้2ต้องมีเงินมากกว่านี้ต้องรวยกว่านี้3ต้องมีอิทธิพลทางความคิดมากกว่านี้4ต้องมีเขาเรียกว่าแฟนคลับหรือ FC เป็นการส่วนตัวเนี่ยผูกพันกับตัวเองหมายถึงว่าชื่นชอบคนนี้เลยอะไรเลยต้องมีมากกว่านี้5ต้องมีศักยภาพพร้อมที่จะหาใช้เงินในการลงเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นป้ายนู่นนี่นั่นผมต้องมีเงิน standby ตรงนี้ไว้ก่อนหมายถึงว่าทำงานเก็บเงินแล้วก็แบ่งไว้จุนเจือแบ่งไว้ตรงนี้ผมมี5กำแพงของผมเอง วันนั้นไม่แน่ใจไปซื้อหนังสือ ซื้อหนังสือที่ไทยสมิตเนี่ยแหละแล้วก็พอซื้อหนังสือเสร็จก็มานั่งแกะอยู่ที่โต๊ะตรงกลางเนี่ยก็มีพี่วินมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อวินมา น้องครับจะไปสมัครสสทางไหน ผมว่าเก็บสมุดเสร็จอ้าวชิบหายแล้ว พี่เขา มาสมัครสสใส่เสื้อวินมาเลยไป เขาสมัครเสร็จปุ๊บผมก็นั่งรอนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาเสร็จเนี่ยผมจะถามเขาหน่อยว่าพี่มีตังค์เปล่า <laughs> พี่คนรู้จักเยอะยังพี่นี่เปล่า ผมก็เล่าให้เขาฟังแบบเมื่อกี้สมัยอีกสมัยหนึ่งผมว่าจะลงผมว่าผมจะเตรียมพวกนี้ก่อน แกจับขาเสร็จปุ๊บแกบอกน้อง ไอ้เส้นทางวันนี้จนกว่าจะไปถึงการลงรับสมัครนะแค่ลงรับสมัครนะยังไม่ได้เป็นนะเอาแค่ลงรับสมัครเนี่ยคือความฝันของเองหรือเปล่า บอกใช่พี่ เป็นความฝันของพี่เหมือนกัน แต่พี่เนี่ยจากวันนี้จนไปถึงวันที่รับสมัครเนี่ย พี่วิ่ง ไปข้างหน้าอย่างเดียวถ้ามีกำแพงมากั้นหมายถึงว่ากรรมการคัดสรรกรรมการบริหารพรรคสมาชิกพรรคคัดเลือกหรือสอบสัมภาษณ์ไอ้นั่นคือกำแพงที่เขาตั้งไว้แล้วเราต้องใช้แรงทั้งหมดของเรามี วิ่งข้ามไปให้ได้ แต่มึงเนี่ย ยังไม่ทันไปวิ่งข้ามกำแพงเขาเลยมึงกั้นกำแพงตัวเอง5อันกว่าจะข้ามหมด5อันหมดแรงแล้วพอไปถึงด่านแรกของเขาสัมภาษณ์หมดแรงแล้วจะไปถึงด่านต่อไปต่อไปต่อไปหมดแรงแล้วแล้วเราเอาแรงทั้งหมดของเราที่มี มาวิ่งข้ามกำแพงตัวเองทำไมไอ้น้อง บอกโอ้โหพี่แม่งทลายกำแพงผมลงไปแบบตุ้ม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 แล้วเขาได้ลงเลยนะพี่กฤษณุชาสรรเสริญเขาเป็นวินมอเตอร์ไซค์ที่ได้ลงแต่ว่าไม่ชนะอาจจะได้ที่2คำพูดที่เปิดประตูผมเข้าสู่พรรคอนาคตใหม่คือคำพูดคุณธนาธรในจอทีวี แต่คำพูดที่ทำให้ผมลงสสคือคำพูดของพี่เขาวันนั้นเลย ผมเนี่ยมีความฝันส่วนตัว คือนอกจากลงสสแล้วเนี่ยได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงนะแต่ความฝันส่วนตัวผมอยากมีเวทีปราศัยเพราะผมเป็นคนชอบพูดผมอยากมีเวทีปราศัยที่ background ด้านหลังนี่ไม่รู้ผมคนเดียวเลยแล้วหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคไม่ต้องมาเสียเวลามาที่ผมเพราะแพ้แน่คุณไปทำที่อื่นเลยให้ประสบความสำเร็จแต่ที่นี่ผมขอบ้าพูดคนเดียวเพราะว่าผมเนี่ยอยากจะเอาความรู้สึกนึกคิดของผมทั้งหมดเนี่ยถ่ายทอดได้กับประชาชน ผมตั้งเก้าอี้ 1,000 ตัวเก็บ200มีคนมาแบบออร์แกนิกเราไม่ได้เขาเรียกไปเกณฑ์ใครมาจากชุมชนโน่นชุมชนนี้ไม่มีเลยมากันแบบขับรถผ่านแวะนู่นนี่นั่นแวะเอารถแห่ปราศัยเชิญชวนคนแถวนั้น คนมา800คนโดยที่ไม่ได้ตักเตรียมอะไรไว้ก่อนหน้านั้นเลยเก็บเก้าอี้กลับ200ให้มันดูเต็มด้วย <laughs> บอกทีมงานด้วยช่วยเก็บเก้าอี้ว่างๆข้างหลังหน่อยเก็บออก200แล้วก็ปราศัย800คนลงจากเวทีเท่านั้นแหละมีคนคุณกาย สู้ให้ได้นะที่นี่ เจ้าถิ่นเก่าเขามาแรงหลายปีมากหลายสมัยมากเอาใจช่วยคุณกาย แค่คำว่าเขาพูดชื่อคุณกาย ขนลุกสู้เลยคือเขาจำชื่อเราได้ ผมบอกว่าถ้าเราเลือกคนเก่าเราจะได้แบบเดิม ถ้าเราเลือกคนเดิมทุกคนจะได้แบบเก่าแน่นอนวันนี้คือผมเนี่ยจะโดนโจมตีอย่างหนึ่งในพื้นที่ช่วงหาเสียงคือ 1ไม่ใช่คนพื้นที่คุณไม่ได้เกิดอยู่บางขุนเทียนคุณจะมาลงบางขุนเทียนได้ยังไงคุณเป็นคนนอกพื้นที่ผมก็ใช้อีกคำหนึ่งปราศัยบนเวทีผมพูดเลยพี่น้องประชาชนครับผมไม่ใช่คนในพื้นที่คนก็เลยมีเสียงฮือกันมาว่าเอ้ยพูดทำไมอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นข้อเสียของเรามันเป็นจุดด้อยประชาชนจะกากบาทให้กับคนในพื้นที่คนคุ้นเคยเท่านั้น ผมไม่ใช่คนในพื้นที่ แต่วันนี้บางขุนเทียนได้รับการดูแลจากคนในพื้นที่มายาวนานกว่า 16 ปีแล้ว เพราะฉะนั้นมุมมองคนในพื้นที่ได้มีการแก้ไขไปต่างๆนานาหลายเรื่องแล้ววันนี้นับแต่เวลานี้ไปถ้าผมได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมขอทำงานผ่านมุมมองคนนอกพื้นที่มองปัญหาอีกมิติหนึ่งแล้วแก้ปัญหาให้กับบางขุนเทียน คนก็เลยตีกลับมาแล้วก็เฮและสุดท้ายเนี่ยคำพูดนี้คนเอาไปพูดต่อถามว่าผมรู้ได้ไงผมไปเดินแจกโบชัวคนพูดต่อไอ้หนุ่มสู้ๆนะอยากเห็นมุมมองใหม่อยาก ผมก็เลยเลิกหลังจากนั้นเนี่ยผมโทรหาอาจารย์ปิยบุตรบอกอาจารย์ ผมกลับคำนะ ผมว่าผมชนะแน่ คือตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ที่ผมลงหาเสียงเนี่ยแจกโบชัวเนี่ยก็มี คนที่เข้าใจและก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆหมายถึงว่าแจกโบชัวไปก็บอกอ๋อพรรคนี้เหรอไม่เอาหรอกล้มเจ้าแล้วก็พยายามอธิบายบางคนอธิบายไม่ได้เลยเพราะเขาเดินหนี <laughs> เราก็ไม่ได้อธิบายอะไรต่อวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ล้มล้างสถาบันแต่เราพยายามล้มล้างการโหนสถาบัน แต่ว่าพอเราไปล้มล้างคนโหนสถาบันแล้วเนี่ยคนที่โหนสถาบันเขาก็แสดงความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของว่าเขาเนี่ยคือสถาบันไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดความลักลั่นตีกลับกันตรงเนี้ย เราพูดถึงว่าเราจะแก้รัฐธรรมนูญเราก็เอาหลักความเป็นจริงว่าโอเคอันไหนมันต้องแก้บ้าง ที่เราบอกเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเราจะแก้เองแต่เราบอกว่าให้สสรเนี่ยเขามีเขาเรียกว่าอะไร ให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยจะเป็นฉบับ2565ฉบับ2570หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่สสรชุดใหม่ที่เขากำลังเข้าไปเนี่ยเขาได้พิจารณาอย่างสมศักดิ์ศรีไม่ใช่ว่ามาติดล็อกของเงื่อนไขทางการเมืองเงื่อนไขการเมืองบอกว่าห้ามอันนี้ห้ามอันนี้ห้ามอันนี้ เรามีรัฐธรรมนูญมาตรา 255 กำหนดไว้ชัดเจนแล้วเปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองไม่ได้แบ่งแยกราชอาณาจักรไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสองเงื่อนไขเนี้ยรับรู้ และก็เข้าใจตรงกัน คนทุกคนที่อยู่ในราชอาณาจักรนี้ต้องปฏิบัติตัวตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นมันเป็นรัฐธรรมนูญของคนทุกคนสิ่งที่เราต้องการแก้ไขคือแก้ไขกฎกติกาให้คนอยู่ร่วมกันได้ในประเทศนี้เท่านั้นเอง คือวันนี้เนื่อง ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเราก็ต้องดูแลงานในพื้นที่ด้วยแล้วก็เข้ามาเป็นโฆษกพรรคก้าวไกลซึ่งมีประเด็นทางการเมืองที่ร้อนแรงอยู่ตลอดเวลาแล้วก็มีเรื่องราวแปลกใหม่เข้ามาแบบแทบทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องแบ่งเวลากันเพราะว่าถ้าเกิดมาทำงานโฆษกเยอะเกินไปเนี่ยพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ก็จะคิดถึงอีกแล้วผมก็เลยต้องแบ่งหน้าที่กันว่าแต่ละวันเนี่ยเราจะต้องทำงานอะไรบ้าง คือวันนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองที่เป็นแม่ทัพนำทีม ผมอยากให้ท่านคิดอย่างนี้ว่าวันนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์โรคระบาดเท่านั้นเอง เรายังไม่ได้อยู่ในภาวะสงคราม ถ้าอยู่ในภาวะสงครามนี่ไปคนละเรื่องกันเลยนะครับคือตัวผู้นำประเทศไม่มีความน่าเชื่อถือไม่สามารถนำพาพี่น้องประชาชนไปได้ไม่ต้องก้าวเข้าสู่ภาวะสงครามแพ้ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วถ้าเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย โชคดีขนาดไหนแล้วว่าวันนี้เราไม่ได้เจอวิกฤตร้ายแรงขนาดนั้นมาถึงวันนี้คุณโฆษณาว่าตัวเลขเป็นศูนย์ก็ดีคนไม่ตายจากโควิดก็ดีทำงานได้ดีที่สุดยอดเยี่ยมของโลกแล้วคุณก็เอาคำสรรเสริญเยินยอเหล่านั้นเนี่ยมาเสพแล้วก็คุณก็มาโทษกล่าวโทษคนอื่นไปหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นวันนี้คุณควรคิดใหม่ คุณถ่ายโอนความตายจากโรคระบาดไปเป็นความตายผ่านการอดอยาก แต่คุณลืมรู้สึกนึกคิดไปว่าคนที่เขาตายจากการอดอยากจากการ ไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีหนทางในการต่อสู้ มันมีอีกจำนวนเท่าไหร่ มันมีอีกมากน้อยแค่ไหนทั้งหมดทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นประชาชนทั้งหมดทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นคนจริงๆมีความรู้สึกมีครอบครัวมีลูกเมียมี ฐานะทางสังคมมี ญาติพี่น้องแต่วันนี้เขาต้องสูญเสียไปภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินของคุณ ผ่านการเลือกตั้งมาคุณจะชุบตัวแล้วบอกว่าเป็นประชาธิปไตยแล้วผมมาจากการเลือกตั้งทุกคนรู้ดีว่าเงื่อนไขมาจากอะไรคุณ เกณฑ์ไพร่พล องคาพยพของคุณไว้เพื่อเซตตำแหน่งให้เป็นขั้นบันไดแล้วคุณก็เดินข้ามองค์กรเหล่านั้นขึ้นมาสู่อำนาจแล้วคุณก็ป่าวประกาศไปทุกอย่างคุณเลือกโฟกัสจะโฆษณาแต่สิ่งที่คุณอยากโฆษณาคุณเลือกโฟกัสที่จะรับฟังในสิ่งที่คุณอยากรับฟังคุณเลือกโฟกัสอยากจะรับรู้ในสิ่งที่องคาพยพของคุณได้มาชื่นชมกันทุกวัน แต่คุณลืมมองความตายจริงๆไม่ว่าเขาจะชื่นชอบคุณหรือเขาจะอยู่คนละภาคส่วนกับคุณหรือเขาจะเข้าไม่ถึงคุณยังไงก็ตาม เขาคือประชาชนที่ต้องตายไปในสมัยที่คุณบริหารราชการแผ่นดินบริหารเหตุการณ์อยู่อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกและให้ตระหนักให้เยอะที่สุด